ลิ้นจี่พี่น้อง ลิ้นจี่ ลิ้นจี่อยู่สวนบ้านกะเลาพี่น้องนี่ นำมาปลูกก็ได้กินคือกันพี่น้องนี่ ลิ้นจี่บ่แม่นสวนผู้ใหญ่เด้อตัวนี้ เป็นสวนผู้ซอย ผู้ซอยลาว ลูกลาวซื้อมาให้ปลูก ออกหน่วยงามพี่น้องนี่ ลิ้นจี่ อู้ หน่วยใหญ่คักพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ สมบูรณ์ใหญ่ ลิ้นจี่ บ้านเฮาก็ปลูกลิ้นจี่ได้กินแล้วเด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิลองชิมให้เบิ่ง เอาหน่วยใหญ่เลยล่ะ รสชาติเป็นอย่างไรลิ้นจี่ โอ้ เนื้อหนาอยู่ตัวนี้ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน เนื้อหนาเติบอยู่พี่น้อง เปรี้ยวๆ หวานๆ เนื้อหนาเติบพี่น้อง สวนผู้ซอย บ่แม่นสวนผู้ใหญ่ตัวนี้ ลิ้นจี่ อู้ หน่วยใหญ่ ประทับใจว่าหน่วยมันใหญ่ดีนี่ ปลูกหยังก็ได้กินแล้วล่ะพี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ คิวต่อไปก็คือสิเป็นหมากทุเรียน เห็นใหญ่หลายต้นแล้วในสวน